ผมก็จะมาพี่นานมากเลยครับ
อืม
เหมือนเขาลังเลหรือเปล่าพี่แบบเหมือนไม่ลังเลหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิ
นี่ทีนี้ถ้าแบบเป็นผมนะผมมาไวนะเนี่ย นี่เหมือนคิดในใจว่าลังเลอะไรหรือเปล่าเหมือนแบบไม่ไว้ใจอะครับ
ต้อยช่วยน้องหน่อย นะต้อยครับ
เออ
ให้คำปรึกษาน้องหน่อย นะต้อยครับ
เออเปียก แต่พี่ว่ามันมีประเด็นนะ
ว่า ตอนนี้แหละพี่
โปโลไง พี่ว่ามันอาจจะชอบเขาจริงแหละ
ใช่เพราะว่าเนาะ
พี่เคยพี่เคยคิดทำนะแบบว่ารับผู้หญิงเข้ามาในแก๊งแบบว่า เลี้ยงไว้ก่อนอะ แต่โปโลมันอาจจะเป็นคนดีก็ได้
คือ โอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมากครับที่แบบว่าผู้หญิงจะมาเข้าแก๊ง21อะ
เออ
แล้วก็นิปโปโลเป็นคนคุมด้วยใช่ไหมครับคนเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจแสดงว่า
เออมาแล้วนะ
อ่ะเขาเอาผู้หญิงมานะครับแต่เขาจอดไว้
เขียนเลย
ทำไมเพื่อนไม่ขับรถเข้ามาครับ
ไอ้เพื่อน
ทำไมเพื่อนไม่ขับรถเข้ามา
ไอ้พอสมันนั่งอยู่กับน้อง ก็เผื่อคุยธุระส่วนตัวไง
อ๋อคือน้องเข้ามาด้วยเหรอเพื่อน
ใช่น้องไม่มีรถกลับเพื่อน
ทำไมมันห่างกับน้องได้เลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อนน้องไม่มีรถกลับเพื่อนใจเย็น
อ๋อถามไม่เฉยเพื่อน นึกว่าไปส่งน้องแล้วไงเพื่อนเห็นแบบนานมากกว่าจะมา
ยังเพื่อนยังไม่ได้ไปส่ง
แล้ว คือเป็นมาไงเพื่อนทำไมถึงต้องไปรู้จักกับน้องนั้น ได้ถามไม่เฉยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมกับเพื่อนก็ห่างกันไงก็เลยแบบอยากถามความเป็นมาเป็นไปว่าเออเพื่อนไปเจอผู้หญิงคนนั้นยังไง ทำไมแลดูแบบตัวติดกันตลอดเลย
น้องโทรมา test เพื่อนตอนนั้น test อยู่ประมาณ ช่วงดึกๆ test กับผู้ชายแล้วสักพักน้องก็โทรมาเพื่อนเป็นผู้หญิงเสียงเด็กๆก็เลยอยากลองอะไรใหม่ๆนะเพื่อนก็เลยลอง test ดู
คำว่าลองอะไรใหม่ๆนี่ช่วยขยายผลให้แน่ชัดได้ไหมเพื่อนว่ามันเป็นยังไงช่วยแบบ เล่าเหตุผลให้ชัดกว่านี้มันยังไม่แบบไม่ชัดอะ
คือเมืองนี้เป็นเมืองของการทดลองไงเพื่อนสำหรับพวกผมที่มาลงอ่ะที่เอารถแก๊งมาลงกันอ่ะ คติของผมคือเมืองแห่งการทดลองอ่ะที่ผมคุยกับวิลลี่อ่ะ ก็เลยอยากลองอะไรใหม่ๆการที่ไม่เคยมีผู้หญิงอยู่ในแก๊งก็อยากลองว่ามีอยากลองมีดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอ่ะ
อืมเข้าใจมัน นี่อันนี้ที่ถามเนี่ยไม่ได้แบบอคติกับผู้หญิงคนนั้นหรือว่าอคติอะไรนะ
ใช่แล้ว
แค่ถามมาเฉยแบบเออแบบไม่ได้คุยกับเพื่อนนานแล้ว แล้วแบบเห็นเพื่อนแบบ เอาผู้หญิงเข้าแก๊งเห็นแบบ ที่คิดว่าผู้หญิงที่คิดว่าเพื่อนเอาผู้หญิงเข้าแก๊งเพราะว่าเพื่อนก็คุมกับวิลลี่ถูกปะล่ะ
ใช่เพื่อนใช่
เออเพื่อนก็ตัดสินใจได้ก็เลยถามเฉย แล้วทำไมเพื่อน
ผมไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวเพื่อนเวลาผมทำอะไรผมจะถามทุกคนในแก๊งเพื่อน ในแก๊งก็เห็นความพยายามของน้องอะเพื่อน
เข้าใจเพื่อน
หลายๆอย่าง
แล้วถ้ามีผู้หญิงมาขอเข้าอีกจะรับไหม
ถ้ามีผู้หญิงมาขอข้าวเหรอพี่ ก็ที่คุยกันไว้ก็คือ อยากให้มีผู้หญิงในแก๊งประมาณ1 ถึง 2 คนนะประมาณนี้
อืมแต่
ไม่ใช่ทุกคนที่ได้เข้าเพราะว่าส่วนมากผู้หญิงที่เข้ามาจะเป็น
แต่ แต่เมื่อกี้น้องเข้ามาผมแค่1 นาที2 นาทีนะทำไมนายถึงแบบรีบโทร รีบอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน
เพื่อนระหว่างนั้นผมจะได้หาคนเข้าแก๊งต่อไง
เขาอยากมายืนด้วยหรือเปล่าเพื่อนเรียกเขามาก็ได้นะ
เลยถามน้อง
เขาอยากมาหรือเปล่าเพื่อนเรียกเขามาก็ได้นะเพื่อน
ประชดมาก
น้องรอเพื่อนเผื่อไม่น้องเขาเราคุยธุระไงน้องรู้อยู่
เอ้ยเขาแอบส่องเขาอะไรดูเรียกมาได้เพื่อนเรียกมายืนฟังก็ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรขนาดนั้นเพื่อน เรียกไปเรียกมาเพื่อนมาเรียกไปเรียกมาก็ได้ไป
<laughs> ขำๆนะขำๆนะขำๆนะครับ
ไปดิเพื่อนเรียกมาดิ
เพื่อนกันก็มีปัญหากันเป็นปกติครับเพื่อนกันรัก
ไปดี
เรียกมาเลยเพื่อน
กัน
มึงจะคุยกับน้องเหรอ
ไม่ได้ ก็เรียกมาฟังด้วยก็ได้เพื่อน
เรามาดูกันว่า จะจบยังไง
อยากให้น้องมาฟังเหรอ
แล้วแต่เพื่อน
เออแล้วแต่มึงอะ น้องรู้ว่าเราคุยธุระไงน้องก็เลยไม่ได้เข้ามา
ได้เพื่อนแค่อยากถามน้องเขาเฉยเรียกได้เพื่อนเรียกได้
เออ
แบบปกติแบบเออแบบมีเพื่อนสนิทก็แบบเวลาเพื่อนอยู่กับใครอะไรกับใครเพื่อนก็แบบ แนะนำบอกบอกนู่นบอกนี่แต่เดี๋ยวนี้เพื่อนแบบไม่ค่อยบอกไม่ค่อยอะไรเพื่อนแบบ แล้วดูห่างๆไงครับก็เลยแบบ
ก็เพื่อนห่างเหินนะเพื่อนถ้าผม หาเพื่อนยังไงอะ
เบอร์ก็มีอะไรก็มีเพื่อน โทรหากันบ้างก็ได้
เจอกันทีก็เพื่อนก็แทบไม่คุยกับผมอะดิ
โถนายมากับผู้หญิงคนนั้นน่ะให้ผมทักอะไรเพื่อน
ตอนไหนอะเพื่อน
ทักว่าทักไม่ดีโดน
มาตอนไหน
เพื่อนบ่นอีก
ตอนผมไปเจอเพื่อนก็ปัดตกตลอดเวลาเจอหน้าตู้อะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกตลอดไม่ใช่เหรอแป๊บหนึ่ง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 
เพื่อนก็
ใครว่างผมก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนอะ
บางทีก็มันเหมือนกันเพื่อนเห็นเพื่อนอุ้มเขาอะไรเขาผมก็ไม่อยากกวนนะเพื่อน
พุ่งอะไรเพื่อนเพื่อนใส่ร้ายผมแล้วตอนเนี้ย เพื่อนเจตนาไม่ดีกับผมเลยนี่
หยอกหยอกเพื่อนหยอก ก็แบบเออเห็นเพื่อนแบบยุ่งๆไงบางเจอกันแต่ละทีเพื่อนยุ่งๆไงก็เลยแบบไม่ค่อยทักหรืออะไรเพื่อน
แต่ช่วงนี้เจอกันตลอดนะเพื่อนช่วงเนี้ย
แล้วเขามายังเหรอเพื่อนเรียกเขามาฟังได้เพื่อน
แล้วแต่นายเพื่อนนายอยากให้น้องมาฟังเดี๋ยวบอกให้
อ่าได้เพื่อนได้ได้ได้เรียกมาเลย
นายอยากให้ฟังใช่ปะล่ะ
ได้เพื่อนเพื่อนอะไรดูปิดกั้นนะเพื่อนแบบ
แล้วแต่นายอะ
เขาถามเยอะจังอ่ะเพื่อนไม่ต้องวางได้เพื่อนผมคุยกับนายก็ได้สองคน
ก็เราคุยธุระไงเพื่อนแต่ให้น้องมาฟังธุระที่เราคุยกันปะล่ะ
โอ้โห
แล้วแต่นายอะเพื่อน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับเริ่มแบบเริ่มมีอารมณ์แล้ว
แล้วได้คุยกับพี่จักรบ้างไหมเพื่อน
คุยสิเพื่อนเมื่อกี้ยังโทรไปอยู่เลยเพื่อน
แล้ว น้องน้องเขาเข้ามานานเนี่ยเพื่อนน้องผู้หญิงคนนั้น
ก็มานานหรือยังหรอ
ใช่เพื่อน
ไม่นาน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 มาก ก่อน story ไม่กี่วันมั้ง ตอนนั้น พวกผมรีบหาคนเข้าแก๊งกันเพื่อนพอคนเต็มสล็อตก็เล่นรี่เลย
อืมเข้าใจเพื่อนแล้วเขาเข้ามานาน เขาเข้ามานานพอที่แบบทำให้เราห่างเหินกันขนาดนี้ไหมเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน ไม่เพื่อนไม่ ใครเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เราหรอกเพื่อน
เออเห็นแบบว่าบางทีแบบเจอเพื่อนอะไรเงี้ยก็อยากนั่งรถกับเพื่อนจังเลยแต่แบบเพื่อนก็นั่งข้างเขามาตลอดเลยก็บางทีก็ไม่อยากขับอยู่เลย
แต่นะเพื่อนนั่งข้างบางทีไม่อยากขัด feel ยังไงเนี่ยเพื่อน
ไม่ให้เพื่อนแบบ
นั่งด้วยกันปกติอะเพื่อนสี่ห้าคน
ไม่ผมก็พูดเฉยๆไงเพื่อนบางทีแบบผมไม่รู้หรอกว่าเพื่อนจะคุยอะไรกับเขาอะ แต่เห็นนั่งข้างกันบางทีผมอาจจะแบบอาจขัดแอบขัดไปขัดอะไรหรือเปล่า ก็แค่แบบพูดได้เฉย
อ๋อ พวกผมกับวิลลี่คุยกันแล้วเพื่อน ยิ่งก่อนมี story นี่ยิ่งอันนี้เลยเพื่อนคือน้องเป็นผู้หญิงคนเดียวนาย get ป้าเวลามี story อะไรโดนจี้อ่ะเนี่ยเข้าใจปะ
ๆเข้าใจเพื่อน
ก็ต้อง protect น้องเป็นเรื่องปกติอ่ะ จะปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวก็ไม่ถูกครับเพื่อน ผู้หญิงนะเว้ยไม่ใช่ผู้ชาย
โถเพื่อนแลดูแบบรักเขามากถ้ารักเขามากขนาดนี้ก็ไปคุยกับเขาเลยก็ได้เพื่อน
เอ้ย
กับผมนายก็ตัดไปเลยก็ได้ นายดูแบบ protect เขาเกินไปอ่ะเพื่อน เข้าใจนะเพื่อนว่าเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งแต่แบบ นายเลยดู protect เขาเกินอ่ะตอนอยู่กับผมนายไม่ขนาดนี้เลยนะเพื่อน
รักน้องยังไงเพื่อนรักหมายถึง
ฮะ คุณลุงมาบีบอะไรเหรอคะ
ขึ้นรถหน่อยครับ
แล้วปกตินี่เวลามีอะไรนายนี่ทักหาเขาตลอดเลยปะหรือว่าแบบ อยู่กับเขาตลอดเลยปะเวลา peak time เวลาแบบอะไรเงี้ย
ไม่เพื่อนไม่ได้ตลอดถ้าว่าง ก็ทำงานแก๊งด้วยกันถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็คนในแก๊งอะเพื่อนคนในแก๊งอะ feel คนในแก๊งอะ
เข้าใจเพื่อนแล้วแบบหมายถึงว่าถ้าแบบนายไม่ได้อยู่กับเขาแล้วเขาไปอยู่กับใครอ่ะ
อ๋อถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันน้องก็เป็นประชาชนเนี่ยเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนหมายถึงว่าแบบในช่วงเวลาแก๊งอ่ะถ้าแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาไปอยู่กับใคร
อ๋ออันนี้ต้องไปถามน้องไม่รู้เพื่อนต้องถามน้องไม่รู้เลยว่าเวลาไม่อยู่ด้วยกันน้องไปไหน
น้องครับน้อง
คะ
ปกติน้องนี่อยู่กับโปโลตลอดไหมครับ
ไม่นะคะ อยู่แค่ตอนเวลาแก๊งหรือว่าเวลาหนูนัดเรียนฝึกไม้อะค่ะ
แล้วแต่ปกติก็อยู่ด้วยกันตลอดถูกไหม
ไม่ครับ ก็อยู่เฉพาะเวลาไปเล่น airdrop ครับ แล้วก็ไปซ้อมน่ะ นอกนั้นหนูก็ จะถ้าซ้อมเสร็จหนูก็ไปอยู่กับคุณลุง พี่ๆแล้วก็คนที่หนูรู้จักครับ
ฝึกไม้แสดงว่าเรามีโปโลเป็นนี่ครับ เป็นครูครับ
ใช่ค่ะ พี่โปโลเป็นคุณครูแล้วก็มีคุณครูอีก100 กว่าคนครับ
อืม
เขาเคยดุหนูไหมครับ
ใจเย็นนะครับขอใจนะครับขอใจนะเหมือนว่าจะมีการใส่กันอีกแล้วนะครับ
ยังไม่เคยนะคะ เหมือนจะกึ่งกึ่งดุแต่ว่ายังไม่ถึงดุอะค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับผม
ทำไมใจดีจังอ่ะเพื่อน
ผู้หญิงนะเพื่อน ให้ดูเป็นผู้ชายก็ ไกลอยู่เพื่อน
แต่ก็ใจดีดีเพื่อนดีแล้วเพื่อน แล้วเคยโดนโปโลบทไหมครับ
เออคิดว่าเคยโดนรวมๆตอนเล่น story ค่ะ พี่เขาให้คำแนะนำเราค่ะว่าทีมควรจะไปยังไงต่อ
เขาไม่ได้เรียกบทนะครับเขาเรียกว่าสอนอันนั้นนะ ก็แสดงว่าโปโลก็เลี้ยงดีถูกไหม
อ๋อ ใช่ครับ
ทำไมใจดีจังอ่ะเพื่อนโตโตขึ้นเยอะนะนี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณหัวใจทุกดวงเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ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 ทุกชิ้นเลยนะครับ
แม้ห่าง ห่างคือห่างกันนานก็ ดูโตขึ้นเยอะนะนี่
ของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ
แน่นอนเพื่อนแยกย้ายกันไปเติบโตเพื่อนไม่ได้แยกย้ายไปลงเหวเพื่อนพัฒนาขึ้นเว้ย
ตอนไม่มี
อุ้ย
หนูคนนี้ก็ ห่างกันอยู่แล้วพอมีหนูคนนี้เข้ามาห่างกันไปเดิมอีกเข้าใจเพื่อน
ขอบคุณนะครับ อะไรอ่ะ คืออะไรเหรอครับ
แยกย้ายไปเติบโตนะเพื่อน
ขอบคุณนะครับ
นายก็
พี่เจษนะครับขอบคุณนะครับ
แยกย้ายไปทำแก๊งอ่ะ
ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับขอบคุณ
ผมก็ทำแก๊งเพื่อน
เออผมทำคนเดียวไงเพื่อนผมไม่ได้แบบมีคนแบบช่วยเหมือนนายไง
นะครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อย่าไปคิดงั้นเดี๋ยวเพื่อน ผมก็เคยช่วยนายมาก่อน แต่เราเพื่อนกันช่วยกันได้อยู่แล้วเพื่อนถ้าเดือดร้อนอะไรทักมาตลอด
แต่ไอ้คำว่าเมื่อกี้
หนูต้องเรียกพี่หรือคุณลุงเหรอคะ
อายุเท่ากันครับ
อายุเท่ากันเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่า งั้นอันนี้เรียกว่ามานะ
เรียกว่าเพื่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ แล้ว เพื่อนเป็นอะไรกับคนนั้นนะคะ เป็นอะไรกับพี่โปโลเหรอคะ
อ๋อ ผมเป็นคนขับรถมา รับจ้างเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ
โอ้คุณคเทกี อันนี้ก็มีคุณคเทกีค่ะ
อะไรนะครับ
อันนี้ก็มีคุณคเทกีอยู่ที่บ้านอ่ะ
คืออะไรเหรอครับ
เวลา เรียกบอดี้การ์ดหรือคนขับรถนะคะ ใช่ครับ จะเรียกว่าคุณคเทกีเวลาเขาทำตัวน่ารักเราก็จะบอกว่า thank you คเทกี ใช่ค่ะ เพื่อนอยากให้อันนี้เรียกว่ามาหรือเรียกว่าคเทกีเหรอคะ
อะไรนะครับ
เพื่อนอยากให้อันนี้เรียกว่า มาหรือว่าคเทกีคะ
มาคืออะไรเหรอครับ
อ้าวก็ชื่อเพื่อนไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้พี่กรณ์บอกว่า เอาเพื่อนชื่อมาเหรอคะ
อืม ก็ ชื่อเรียกว่า เรียกว่าฟอร์ดก็ได้ครับ
โอเคค่ะ เมื่อนี้ไม่เชื่อนะปกติอันนี้จะเจอแต่พี่ๆหรอเพิ่งใครเจอคนอายุเท่ากันเหรอคะ
อืม ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเขาโอ๊ย
แล้วฟอร์ดอยู่แก๊งเหรอคะ
เป็นเด็กฝึกงานครับเด็กฝึกงานครับ
ฟอร์ดอยู่ โอ้ แล้ว intern period เท่าไหร่เหรอคะ
อะไรนะครับ
intern period นะคะ ช่วงระยะเวลาฝึกงานนะคะฟอร์ดได้ดูสัญญาไว้หรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาโกงฟอร์ดได้นะ
ประมาณ ประมาณ7 นาทีครับ
7 นาที 7 นาทีนี้นับตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
อืม เมื่อตอน 20:15ครับ
20:15งั้นตอนนี้ผ่านไปแล้ว4 นาที
โอเคครับเดี๋ยวพากลับไปที่เดิมนะครับ
โอเคครับ
แต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าคือ ห้ามพูดอะไรเกี่ยวกับผมนะครับเพราะผมรับจ้างเขามา
โอเคครับแต่ว่าถ้าสมมติฟอร์ดทำงานไม่ผ่านแล้วก็เดี๋ยวฟอร์ดมาอยู่กับอันนี้ก็ได้นะเดี๋ยวอันนี้จ้างฟอร์ด
อ๋อได้เลยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ อันนี้มีค่าแรงขั้นต่ำให้วันละ 2,000 บาท แล้วก็ข้าวอีกหนึ่งจาน แต่ว่าถ้าขับรถหนีตำรวจได้แล้วก็อันนี้จะให้ทิปค่าขวัญอ่อนอ่ะ
น่ารัก ค่าอะไรนะครับ
ค่าขวัญอ่อนครับ
อืม
ใช่
โอเคครับเดี๋ยว
อ้าว ไม่อยู่แล้วนะ แล้ววันนี้เขาให้ข้าวฟอร์ดทานหรือยังอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ฟอร์ดจะให้เขาเอาเปรียบฟอร์ดไม่ได้นะ ฟอร์ดเป็น introvert แน่ๆเลยล่ะ
อืม อืมอะไรล่ะครับ
ฟอร์ดเป็น introvert เหรอคะ Introvert คือคนที่แบบ ไม่ค่อยพูดนะคะ เขาจะชอบอยู่คนเดียวชาร์จพลังงานเยอะๆเวลาอยู่คนเดียวนะคะ
ที่ไหนครับชาร์จที่ไหนครับ
ก็แบบอยู่คนเดียวแล้วก็จะรู้สึกว่ามีพลังงานเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเขาออกมาอยู่ในที่ที่คนเยอะเขาจะรู้สึกเหมือนสูญเสียพลังงานแล้วก็อยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ
ครับ ให้ไปส่งที่ไหนนะครับ
ค่ะ
เห็นเพื่อนไปแล้ว
อันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวอันนี้เข้าวอลแป๊บหนึ่งนะคะ พี่คะพี่เห็นพี่โปไหมเหรอคะ อ๋อไม่เห็นใช่ไหมคะ
กระตุกแล้วครับเดี๋ยวปรับภาพลงให้นะครับ
พี่พอคะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ก็อยู่ที่เดิมแต่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ โอเคครับ Let's go
ได้ไหมครับอันนี้หายไหมครับหายไหมครับหายกระตุกไหม
เขาบอกว่าอยู่ข้างในค่ะ
ขอโทษทีครับ
ฟอร์ด
เอาเชิญเลยครับ
รับดึงสตินายเพื่อนนายเสียสติไปแล้วเว้ย
โอเค
นายเสียสติไปแล้วเว้ยเพื่อน ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงมาได้ไงเนี่ย หนูมาได้ไงเนี่ย อ๋อคือห่างกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับต้องมาอยู่ด้วยกันตลอด หนูไม่ต้องไปหรอกหนูมานี่หนูมานี่หนูมานี่ เขามาแทนที่ผมแล้วเพื่อนผมขอตัวก่อน ได้ปะ เออพี่
เป็นเพลงที่ ผมเขียนขึ้นมาในตอนที่ผมทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ นอกจากภาวนาครับผม ใครร้องได้ร้องตามผมดัง ๆ ครับ
โอ้ยทำไมอยู่ในห้องนานจังครับ
เลยเคลียร์ใจอ่ะ
น่าได้เคลียร์ใจกันแล้ว นานเกิน
ไปเถอะ
พี่เจ้าว่าไงดีครับพี่
เอาตามเองอ่ะน้องเองเพื่อนกันพี่ไม่ขอยุ่งแล้วกัน
เขามาแทนที่ผมแล้วอ่ะ
ไป สวัสดีครับ